เมื่อเสือต้องล่าเสือเพื่อเงินล้าน นี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณตื่นเต้นและติดตามอย่างใกล้ชิดกับภาพยนตร์แอ็กชันไทยใหม่ล่าสุด ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้ไร้ที่สิ้นสุดโดย สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล และผู้กำกับมือฉมัง ก้องเกียรติขมสิริ ผู้กำกับของซีรีส์ขุนพันธ์ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก พวกเขาจะนำเสนอเรื่องราวของสี่มหาโจรวัยขบถาที่มีความสามารถและคาถาพิเศษแตกต่างกัน ซึ่งรวมถึงเสือฝ้าย ผู้นำที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ เสือมเหศวร ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลอมตัว เสือใบ ผู้เชี่ยวชาญด้านการ ยิงปืนและเสือดำ ผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ประชิด พวกเขาจะต้องปะทะกันในศึกเดือด ที่ไม่มีกฎกติกาและไม่มีใครรู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปแต่สิ่งที่แน่นอนคือการต่อสู้จะเต็มไปด้วยความมันและความตื่นเต้น ที่จะทำให้ผู้ชมติดตามอย่างไม่หยุดนิ่งกับฉากต่อสู้ที่หลากหลาย และอาวุธที่น่าตื่นเต้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์นี้แตกต่างจากภาพยนตร์แอ็กชันอื่น ๆ ที่เคยออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเรื่องราวนี้ โดยไม่ต้องผูกพันกับประวัติศาสตร์ หรือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงนี่คือโลกแห่งความ คิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีขีดจำกัด และนี่คือสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์นี้น่าติดตามอย่างมาก พร้อมทั้งถามคำถามที่น่าสนใจว่าจะเป็นใครที่จะอยู่ในที่สุด และว่าเราจะได้เห็นการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น และไม่คาดคิดได้อย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับภาพยนตร์นี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดลี่นิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และทุกแพลตฟอร์มของ Daily News